เอาของวันนี้ก่อนแล้วกันเนาะถามเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายพรรคโยกย้ายของสสตอนนี้เนี่ยนะฮะเราถามคุณผู้ชมว่าคุณคิดว่าสสเกือบ40 คนที่ลาออกไปอยู่ภูมิใจไทยในวันนี้เนี่ยจะได้รับเลือกตั้งกลับเข้าสภาในรอบหน้าไหม นะครับก็มีทั้งได้นะฮะเพราะว่าแต่ละคนแข็งพื้นที่นะไปพรรคไหนคนก็เลือกนะคนเลือกคนไม่ได้เลือกพรรคนะฮะสองคือไม่ได้หรอกประชาชนรู้สึกถูกหักหลังนะครับเปลี่ยนจุดยืนเรื่อยเปื่อย3คือน่าจะได้บางเขต
อืม ครับ ครับ
บางเขตอาจจะไม่ได้เลยนะครับ
อ่า
อันนี้เป็นโพลวันนี้นะแล้วก็โพลเมื่อวานนี้ครับสรุปผลให้นิดนึงนะ
ครับ
คุณคิดว่าข่าวไหนไม่ใช่ข่าวลือ <laughs> นี่ใครเมื่อวานมาจัดใช่ป่ะ <laughs> เขาทำโพลกันสนุกดีนะคุณคิดว่าข่าวไหนไม่ใช่ข่าวลือฮะมีอยู่4ข่าวนะข่าวที่มาเป็นอันดับหนึ่งคือมีขบวนการช่วยตู้ห่าวหลุดคดีที่
ครับ
46% คนรู้สึกว่าไอ้ข่าวเนี่ย อะไรนะข่าวที่เป็นข่าวจริงเนี่ยนะฮะไม่ใช่ข่าวลือเนี่ยนะฮะคือไอ้ข่าวอาชญากรรมบ้านเราเนี่ยแหละนะไอ้ข่าวเรื่องสีทุนสีเทาไอ้ข่าวเรื่องมีเจ้าหน้าที่รัฐไปเอื้อนะฮะพวกคนทำผิดกฎหมายเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งในข่าวจริงแน่นอนไม่ใช่ข่าวลือหรอกนะฮะตู้ห่าวรองลงมาอันดับ2คือสสที่ลาออกทั้งหมดนะฮะจะยกขยงไปภูมิใจไทยนี่อันดับ2นะ 26% นะครับประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูที่หน้าจอนะฮะ
ครับ ครับ
ช่วงนี้ไปดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ ค่าไฟนิดหนึ่งนะฮะคุณหมอพรหมินทร์
เออ
เลิศสุริย์เดชนะฮะประธานนโยบายพรรคเพื่อไทยโพสต์ Facebook ถึงกรณีที่กพช.คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเตรียมขึ้นค่าไฟอีก นะฮะ จากประมาณอีกประมาณ1บาทต่อ อันนี้ต่ออะไรไอกิโลวัตต์ปะ
หน่วยป่ะเออ
หน่วยปะกิโลวัตต์ใช่ไหมหรือเปล่าผมขอ
ต่อยูนิตนี่แหละ
ใช่ไหมนะฮะขออภัยนะมันเป็นชื่อ
อืมก็ต่อหน่วย
เดิมมันเกือบ5
ย่อ
บาทแล้วมั้งใช่ไหม
4.7 เป็น
4.72
5.7 ละ
เกือบ 5 บาทละ
นะก็ขึ้นอีกบาทเลยเหรอ
ตามบ้านเนี่ย 4.72แต่อุตสาหกรรมเนี่ยขึ้น คือเมื่อวานนี้เขาประกาศแล้วว่าของบ้านเนี่ยจะไม่ขึ้นแต่ขึ้นเฉพาะภาคอุตสาหกรรม
นะครับแต่สุดท้ายแล้ว
บ้านเนี่ยจะอยู่ที่4.72เท่าเดิม
ใช่ไหมฮะแต่ว่า อันนี้คือขึ้นของในภาคของอุตสาหกรรมถูกไหม
อุตสาหกรรมใช่ครับ
แต่คุณหมอมิ้งเนี่ยบอกว่าตนขอสนับสนุนให้ไม่ขึ้นค่า FT อีกบาทหนึ่งต่อหน่วยนะซึ่งการขึ้นเนี่ยมันจะเป็นภาระใหญ่ต่อระบบเศรษฐกิจไงคือคุณไปมองเป็นส่วนไม่ได้ถูกป่ะครัวเรือนก็ครัวเรือนอุตสาหกรรมก็อุตสาหกรรมถูกไหมมันส่งผลไปไปมาๆอยู่แล้วถูกไหม
อ่า ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย นะมันจะเป็นภาระใหญ่ต่อระบบเศรษฐกิจผู้ประกอบการนะฮะประชาชนแทนที่จะเป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนนะครับค่าใช้จ่ายด้านพลังงานเป็นต้นทุนใหญ่ของสังคม ที่จะส่งทอดต่อไปยังประชาชนอย่างกว้างขวางนะฮะทั้ง ภาคการผลิตนะฮะไม่ว่าอุตสาหกรรมภาคเกษตรท่องเที่ยวที่กำลังฟื้นตัวเนี่ยนะฮะมันส่งผล เหมือนกันหมด นะฮะนี่เป็นความเห็นของทางหมอมิ้งนะฮะขณะที่คุณกฤษดาตันเทิดทิศสสหนองคายเขต1เพื่อไทย
ครับ
พูดถึงกรณีนี้เช่นเดียวกันนะครับก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องแปลกสำหรับรัฐบาลที่หารายได้เข้าประเทศไม่เป็นและยังต้องดูแลทุนใหญ่ นะฮะการเพิ่มค่าใช้จ่ายเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดในการเพิ่มรายได้แต่อย่าลืมว่าสุดท้ายกลไกที่สำคัญที่สุดคือภาคธุรกิจรายย่อยนะฮะ กำลังจะถูกทำร้ายรายวันกับต้นทุนที่ตัวเองไม่ได้ก่อนะแต่มาจากการบริหารงานที่ผิดพลาดและการไม่เข้าใจโครงสร้างเศรษฐกิจในภาพรวมแถมยังต้องเอื้อในทุนนะ
ครับ
บอกสำหรับคนที่กลัวเหลือเกินนะฮะการขึ้นค่าแรงโอ้จะส่งผลให้รายย่อยตายไหมนี่ฮะ
เนี่ยของจริง
นี่ของจริงเนี่ยนะฮะ
ฮะก็
เพิ่มต้นทุนเนี่ย
คุณอุ๊งอิ๊งเขาประกาศนี่ว่าเรื่องค่าไฟค่าแก๊สพวกเนี้ยจะลดทันที
อืม
นะไม่ต้องรอปี70นะฮะ
ครับ
66นี่เขาลดเลย
อืม
แต่ค่าแรงเนี่ยต้องรอปี70เพราะฉะนั้นกลุ่มภาคธุรกิจเขาเดือดร้อนอะไรอ่ะเขามีแต่ได้กับได้
ครับ
ฮะอันนี้ก็อันหนึ่งแต่ว่าผมว่าไอ้เรื่องโครงสร้างพลังงานเนี่ยมันเพี้ยนไปหมด
ครับ
มันเพี้ยนไปหมดแล้วก็เวลารัฐจัดการเนี่ยนะมันก็เพี้ยนไปหมดเพราะว่าไอ้เรื่องค่าไฟเนี่ยนะคุณบริหารจัดการได้เพราะหน่วยงานทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในมือรัฐหมดเลย
ครับ
ใช่ไหมกฟผกฟผอะไรพวกเนี้ยคุณไปจัดการลดค่า FT ไปจัดการจริงๆแล้วไปจัดการเรื่องของการให้ใบอนุญาตในการผลิตพลังงานทดแทนพวกเนี้ยมันจะไปที่มันเฟ้อกันขึ้นมาเยอะๆเนี่ยมันมาจากตัวนี้แล้วมันไป การที่พึ่งแก๊สอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะพวกนี้มันเป็นโครงสร้างที่รัฐเข้าไปจัดการได้
ครับ
แต่ขณะที่เวลาคุณไปรีดค่าน้ำมันนะคุณไปรีดกับปตท.ซึ่งมันเป็นบริษัทในตลาดหุ้น
ครับ
คุณไปเอากำไรเข้ามาตอนนี้ปตท.เนี่ยหุ้นไม่มีทางขึ้นเลย
ครับ
เพราะใครมันจะกล้าลงทุนเนี่ยอยู่ดีรัฐก็ไปรีด
ใช่ใช่
ใช่ไหมมันก็เลยเพี้ยนไปหมดแทนที่อย่างกฟผ.ซึ่งมันไม่อยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยรัฐเข้าไปจัดการอะไรบางอย่างได้ใช่ไหมเรื่องค่าFT
ครับ
อะไรเงี้ยแต่ว่ามันกลายเป็นแปลกเดียรัฐนี่มันทำอะไรแปลกๆ
ใช่นะฮะอ่ะจากเรื่องค่าไฟนะครับไปดูเรื่องจีนเทาหน่อย
ครับ
คือประเด็นแรกก่อนเอาประเด็นแรกคือ ได้เห็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยนะฮะได้ชี้แจงแล้วก็แถลงนะเมื่อวานนี้
อ่าอ่า
คือส่วนใหญ่แล้วตั้งแต่มันมีข่าวตู้ห่าวข่าวคุณชูวิทย์มาแฉเนี่ย
อืม อืมอืม
จะเป็นรองผบ.ตร.นะ
ครับ
ก็คือ รองโจ๊ก
คุณโจ๊กอ่า
ที่ไป ลงพื้นที่ใช่ไหมแต่นี่ก็ได้เห็นทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยออกมาพูดนะเรื่องความคืบหน้า นะฮะคืบหน้าพอที่จะเสนอให้ประชาชนที่สนใจได้รับข้อเท็จจริงที่ถูกต้องเนี่ยก็คือเขาเริ่มตั้งแต่ปลายตุลาคมนะฮะ26 ตุลาคมที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็มีการสืบสวนต่างๆพบว่ามีนะฮะทุนจีนมาเรื่องการลักลอบเล่นพนันยาเสพติดมีคนในอะไรนะ ฝั่งของนครบาลเองนะในกองบัญชาการตำรวจนครบาลตามพวกบกน.6 อะไรสักอย่างนะที่ไปเกี่ยวข้องตอนนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็มีไปเด้ง ตัวของผู้กำกับสน.ยานาวาทั้ง2ครั้ง2หนด้วยกัน นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ทำงานต่อเนื่องนะ ประเด็นคือว่าหลังจากที่ทางผบชน.นั้นได้แถลงไปเนี่ยนะฮะความคืบหน้าในคดีเนี่ย นะครับ เรื่องของการที่ดำเนินคดีกับคนที่เป็นรปภ.ด้วยใช่ไหม นะฮะที่บอกว่าเอ้ยอย่างนี้มีการตั้งใจช่วยเปล่า
อ่า
จับแพ้เปล่านะตั้งใจจะเบี่ยงเบนความสนใจของสังคมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็มีคำถามตรงนี้เนี่ยผบชน.ก็บอกด้วยนะฮะบอกว่าทำไมดำเนินคดีกับคนที่เป็นรปภ.ต้องชี้แจงว่าเขาไม่ใช่ยามนะแต่เขาเป็นคนที่ถูกจ้างไปดูแลสถานที่
อ่าใช่ อ่า อืม
ในขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นเขาแสดงตนเป็นผู้รับหมายบอกเป็นคนดูแลเพราะข้างในมีแต่ชาวต่างชาติเขาสามารถสื่อสารภาษาต่างชาติไว้จึงถูกจ้างไว้ดูแลจากการตรวจค้นพบว่ามีผู้กระทำความผิดมียาเสพติดสิ่งที่เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องแจ้งข้อหาตามที่ปรากฏข้อเท็จจริงตามนั้นการซักถามเบื้องต้นก่อนลงบันทึกรปภ.ไม่ได้ให้ข้อมูลที่เป็นจริงไม่รู้ว่าจะด้วยความกลัวหรือว่าตั้งใจปกป้องปิดบังแต่หลังจากที่พนักงานสอบสวนได้สอบสวนจึงยอมให้การที่เป็นประโยชน์ไป
อืม อืม
นะฮะ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ย นะปรากฏว่าคุณชูวิทย์นะ
ครับ
คุณชูวิทย์ก็นะครับได้โพสต์ข้อความในวันนี้นะฮะวันที่ 16 ธันวาคมระบุว่าหัวมังกุท้ายมังกรหากผมไม่ยื่นอัยการสูงสุดจะมีหรือที่ตำรวจกวักมือเรียกอัยการมาทำคดีตู้ห่าวเป็นคดีอาชญากรรมสำคัญเพราะอย่างไรก็ต้องให้ผบชน.ตั้งแท่นส่งเรื่องมาให้อัยการสูงสุดแบบจำใจเนื่องจากผมไปร้องดักทางเอาไว้แล้ว
ครับ อืม
นะครับ นะฮะมันถึงมั่วไงนะฮะอัยการสูงสุดท่านเป็นสุภาพสตรีคนดีสีสังคมยังดีกว่าบางคนที่เป็นชายทั้งแท่งแต่ทำตัวนะเหมือนใส่นะจุดๆมานะฮะแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วพรุ่งนี้บ่าย
อืม
2จัดให้อีกดอกคอยดูแล้วกันว่าใครเล่นตลกลิเกเอาไว้หน้าด้านๆนอกจากนี้คุณชูวิทย์โพสต์คอมเมนต์กับชาวโลกออนไลน์ด้วยนะโดยระบุว่าหากผบชน.บอกว่าที่จับรปภ.เขาไม่ใช่ยามแต่เป็นผู้ดูแลสถานที่ถามสั้นๆว่าได้ไปสอบถามบริษัทรปภ.แล้วหรือยัง
อืม
ก็คือว่ายังไม่ได้เชื่อนะว่าจะไม่ใช่ประเด็นเรื่องของการแบบ ตั้งใจจับคนที่ไม่ใช่ตัวใหญ่ใช่ไหม
โนมินี
อืม
จริงๆ นะฮะ
ก็ คุณชูวิทย์เนี่ยรู้ทันตำรวจ รู้ว่าถ้าตำรวจไม่ได้แปลว่าเขาเจตนาหรืออะไรนะฮะ
ครับ
ถ้าตำรวจจะหลบหลีก เขาจะใช้ช่องทางไหน
อืม
คุณชูวิทย์ก็ไปไล่บี้
อืม
ไล่จี้ไล่ดัก
ครับ
ใช่ไหมก็ที่ผ่านมามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
อืม
อืม
แต่ว่ามันก็อาจจะทำให้บางทีคุณชูวิทย์ก็ต้อง ดูลมหน่อยนึงดูการเมืองหน่อยนึง
ครับ
อย่าเป็นถึงขนาดว่ามันไปกดดันแล้วต้องชี้ บางทีมันก็ต้องดูตามพยานหลักฐานเหมือนกันนิติรัฐนิติธรรมมันต้องมีเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม ครับนะฮะแต่ว่าคุณชูวิทย์ก็โอ้โหเรื่อยๆนะมาเป็นเดือนแล้วนะ
อืม
ก็ต้องถือว่าแกรู้ทันอะใช่ไหมก็สะใจสำหรับคนติดตามอยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่ ครับนะฮะอีกนิดนึงนะก่อนจะจบรายการนะฮะเรื่องที่ทางคุณณัฐชาสส
ครับ
ก้าวไกลนะที่ได้แถลงไงใช่ไหมที่ประกาศของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม DS นะฮะที่ออกประกาศกระทรวงมานะฮะปิดปากประชาชนนะฮะเห็นสภาจะเรียกคุณชัยวุฒิเนี่ยนะฮะมาชี้แจงด้วยนะฮะเรื่องมันเป็นอย่างนี้คือไอ้ประกาศตัวเนี้ยของ
อืมอืม เออเออ
DS นี่นะคุณผู้ชมคือเรื่องขั้นตอนการแจ้งเตือนการระงับการทำให้แพร่หลายของข้อมูลคอมพิวเตอร์และการนำข้อมูลคอมพิวเตอร์ออกจากระบบคอมพิวเตอร์สรุปง่ายๆนะเป็นภาษาง่ายๆที่ไม่ใช่ภาษากฎหมายคือว่า คือกระทรวงเนี้ยเขามีสิทธิ์ที่จะควบคุมข้อมูลในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะกรณีที่ถ้าหาก DS เห็นว่าเป็นข้อมูลไม่ถูกต้องรัฐมนตรีมีอำนาจสั่งให้ลบข้อมูลได้เลยทันทีภายใน 24 ชั่วโมง
ไม่ใช่รัฐมนตรีด้วยเจ้าหน้าที่ด้วย
โดยตรง ใช่ไหมทันทีนะ 24 ชั่วโมงเนี่ยนะฮะไม่ต้องขออำนาจอะไรทั้งนั้นนะถูกไหมฮะจึงทำให้เกิดข้อสงสัยถึงสิทธิเสรีภาพในการใช้พื้นที่ของประชาชน
ฮะ
นะครับเพื่อใช้ตามล่าหาความจริง และเอาจริงนะในช่วงเลือกตั้งเนี่ยมันจะมีเคสอย่างเงี้ยถ้ามันปล่อยให้เกิดขึ้นนะไอ้ประกาศกระทรวงเนี่ย
ผมอ่านแล้วเนี่ยมันมี2ขยักนะหนึ่งเจ้าหน้าที่ของที่ DS แต่งตั้งอันเนี้ยคือต้องลบภายใน24ชั่วโมงอะไรก็ว่าไป
ครับ
มันมีให้บุคคลทั่วไปด้วย บุคคลทั่วไปถ้าไปฟ้องปุ๊บฟ้องตำรวจเอาบันทึกประจำวันเอาอะไรมาแล้วเนี่ยสามารถไปยื่นให้กับผู้ให้บริการปิดภายใน24ชั่วโมงปิดข้อความนั้นภายใน24ชั่วโมงด้วยเนี่ยผมงงไปหมดเลยว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นยุคอะไรแล้วมันจะปฏิบัติได้จริงเหรอแล้วที่สำคัญผมคิดว่าระเบียบนี้น่าจะขัดรัฐธรรมนูญ น่าจะขัดรัฐธรรมนูญเพียงแต่คดียังไม่เกิดยังไม่เคยมีใครเอาเรื่องไปร้องศาลปกครองแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับข้อมูลเท็จนี่คือไอ้คำว่าข้อมูลเท็จเนี่ยแล้วใครจะเป็นคนตรวจสอบอ่ะถูกป่ะมีเวลา 24 ชั่วโมงเองอ่ะ
ไม่รู้ไม่ให้อุทธรณ์ด้วย แล้วไม่ให้อุทธรณ์ด้วย คือหมายถึงว่า ไอ้คนที่เผยแพร่ข้อความนั้นน่ะบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ข้อมูลเท็จนะ
ครับ
มันไม่รู้จะไปอุทธรณ์ใคร ผู้ให้บริการปิดไปแล้ว
โอ้ นะ
คือมันมีปัญหาเยอะในขั้นตอนการปฏิบัติ
กับเสริมของที่พี่ชูวัฒน์พูดนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะไอ้เรื่องที่มันไปขัดกับรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะคือเมื่อวานนี้เนี่ยที่ก้าวไกลเข้ามาแถลงนะนอกจากคุณณัฐชาแล้วก็ยังมีทางคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิด้วยนะคนนี้เป็นสสกรุงเทพนะคุณณัฐพงษ์เนี่ยบอกว่า
ครับ
ข้อ 9 ของประกาศกระทรวงนั้นมีความสุ่มเสี่ยงขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราไหนคือมาตรา 29 นะฮะเพราะได้รับรองสิทธิว่าผู้ต้องหาเป็นผู้บริสุทธิ์ไปก่อนแต่กลายเป็นว่าข้อ 9 ของประกาศนี้ระบุชัดเจนว่าถ้าเจ้าของแพลตฟอร์ม ไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่ง ให้สันนิษฐานไว้เลยว่าแพลตฟอร์มนั้นกระทำความผิดตามพรบคอมนะซึ่ง มันตลกดี
ครับ
นะฮะแต่ว่า ก็คือล่าสุดเนี่ยเหมือนเขาจะเรียกให้คุณชัยวุฒิใช่ไหมแต่นะรัฐมนตรีเจ้ากระทรวง
ครับ
นะ มาชี้แจงหน่อย นะฮะว่ามันยังไง
ครับแล้วก็มันจะระเบียบนี้มันจะประกาศเนี่ยของกระทรวงมันจะมีผล25ธันวานี้แหละ
อืม
คริสต์มาสเลยซานตาคลอสมาเองเลย
อืมคุณชัยวุฒิอาจจะไม่ต้องมาชี้แจงก็ได้อาจจะแบบปุบปับผมขอลาออกจากสส
อ๋อ ครับเพราะว่าจะไปอยู่ <laughs> เพราะว่าจะไปอยู่พรรคใหม่ไม่
ไม่รู้เลย
แกลาออกจากส
รวมไทยสร้างชาติ
เออแกลาออกแล้วเออออกจาก
สไปแล้วไง
ใช่
รัฐมนตรีพูดผิด
อ๋อรัฐมนตรีใช่ไหม
ใช่ใช่
เออออกจากรัฐมนตรี
แต่ยังเป็นรัฐมนตรีได้หรือมั่งอยู่
ไม่อยาก
รวมไทยสร้างชาติ
ไม่อยากมาชี้แจงกับณัชชาก้าวไกล
อ๋อกลัว
กลัวณัชชาหนวดเคราอะเราคิดดู
อ๋อเสียงดังด้วยเป็นคนเสียงดังด้วยดุดัน
ถ้าคุณชูวัฒน์เป็นคุณกลายเป็นชัยวุฒิมาเจอณัชชาก้าวไกลคุณกลัวไหมล่ะ
โดนซักอะเนาะใช่ไหม
คือคุณณัชชาเนี่ยนะถ้าไม่เป็นสสเนี่ยงานเขาในอนาคตคือ ไปเล่นเรื่องบ้านบางระจัน
นี่เดี๋ยวโทษนะอุตส่าห์ตั้งใจฟังอุตส่าห์จะรีบจบว่าจะให้เข้ารายการเขา
ภาคสาม เขาสามารถเป็นเล่นเป็นนายจันหนวดเขี้ยวอะไรได้เลยนะเอาจริงๆคุณเขาได้คุณเขาได้
ได้แต่ว่าตอนนี้เขาเป็นสสอยู่ไง
ฮะ
นะเขาให้เขาทำการเมืองก่อนแล้วกันนะ
ครับผม
ครับ เรียบร้อยแล้วนะ
สบายใจแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
โอเคเรียบร้อยแล้ว
ก็ไปต่อในตาสว่างนะ
แต่สว่างกันคราวนี้ไม่มีใครห้ามด้วย
ประเด็นแบบนี้
ผม
ไม่มี
ประเด็น
ได้ล้อเลียน
ใครเบรก
Wake Up มันต้องหล่อๆ
ชาวบ้านเนี่ยผมมีความสุขแล้วครับ
ครับไม่มีใครเบรกด้วยคราวนี้ก็ยาวเลยนะ
ครับผม
ครับเดี๋ยววันนี้มีใช่ไหมรายการ
มีดิครับเอ๊ยยังไงครับเนี่ย
ครับเดี๋ยว เขายังไม่เปิดไฟไงผมก็นึกว่า
เออ
นะก็หมดเวลาแล้วนะสำหรับ Wake Up วันนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหรือติดตามอาจารย์ศิโรตม์ต่อในตาสว่างวันนี้ผมกับคุณชูวัฒน์ลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่วันจันทร์ 12 นาฬิกานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ